หรือแค่วันหนึ่งที่มันจะผ่านไปชีวิตเรา
ว่า นางแบบเอาผ้าพันคอมาพันตัว
ทั้งวันชีคุณเห็นใช่ไหม
เขาเห็นโบวันนี้ใส่ชุดยาว แล้วเขาก็เลยนี่จัดแจงอยากจะมีบ้าง
อ๋อ แล้วดูท่าโพสของชีเห็น
เชิญชมได้
คือเพราะท่าโพสของชีโอ้โห
เป็นไง ใหญ่
ดูยังกับนางแบบ professional
เพราะว่า โอ้ ใช้ได้มากมาย
อ๋อ
มาเลย
หาพี่เข็มมาก
คุณตำรวจ คุณตำรวจขอลูกคู่
กัน yes
พอดี
อะไรอะไรมา Happy New Year
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งผิวยัดผิว
วันนี้วันสุดท้ายวันนี้วันสุดท้ายของปีได้เจอน้อง Happy New Year กัน
เอาเลยเอาเลย
เนอะแบบตอนแรกบอกต้องมีเดี๋ยวก็มียังไงก็ได้เจอ
เย้ Happy New Year Happy New Year
นะคะมีความสุขมากๆแล้วก็ถ้าวันนี้ไปไหนก็ เมาไม่ขับแล้วก็ปีหน้าขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพแข็งแรงอะไรไม่ดีก็ชิวๆผ่านให้มันไล่มันไปก็ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาคบคนดีๆเอ่อแล้วก็ มีแต่คนคิดดีๆเข้ามาในชีวิต
อ้าวอวยพรให้น้องบ้าง
พี่หน่อยสิคะ
เข้าใจเอาถ้าเป็นพี่หน่อยค่ะก็ปีหน้าปีกระต่ายค่ะเป็นเป็นปีให้โบแบบกระโดดโลดเต้นในเรื่องราวต่างๆแล้วก็ไม่มีอะไรมาทำให้โบต้องตื่นตูมให้มันเป็นปีใหญ่ๆปีก้าวไกลๆกับน้องค่ะ
ขอบคุณค่ะ ก้าวเริ่มไปเลยค่ะขอบคุณไหม
รักโบรักโบ รักโบ ใครยังไม่ได้บอกรัก ใครยังไม่ได้บอกรักน้องคะรักโบ
ขอบคุณนะคุณที่มานะก็ Happy New Year
Happy New Year ดีใจที่ได้มาเจอโบวันนี้
ดีใจเอ้ย
มันมันเป็น
ปีหน้าวันไหน
ไม่รู้ อยากจะแบบ ตั้งว่าแบบไม่ต้อง broadcast ได้ไหม เปิดเสียงโทรศัพท์แต่พวกแบบ บี บีเมลเฟซบุ๊กทวิตเตอร์ไม่เปิดเสียงเลย
ปีหน้า
ไม่รู้ดิเขาบอกก็ปกติเพราะว่าปีหน้ามันก็เหมือนกับเหมือนพรุ่งนี้อะไรเงี้ยเหมือนใช้ชีวิตไปทีละวัน
ดีที่สุดค่ะทำทุกๆวันให้ดีใช่ไหมสุดยอด ไปกัน
ตลอด
สวยค่ะ
สวย
โอ้พรีเซนเตอร์
เฮ้ยมันเข้ากับกำไรด้วยอ่ะ
ก็วันนี้มาตีมเดียว
ทุกสิ่ง
ฉันจะวิ่ง
นี่
ดูกับลูกโป่งฉันจะวิ่ง
ฉันจะวิ่งฉันจะวิ่งเออมีคนบอกว่าโบออกทีวีเสื้อมันวิ่งสวยมากเลย
จริงเหรอจริงเหรอ
ค่ะมันเป็นวับวับเอ๊ะใช้ภาษา
แต่ หน้าบานมากแอบเหลือไปเห็น
โน
มีลูกเอ็มโพเรียม
มีเหรอมีเหรอ
เซ็นทรัลชิดลมเซ็นทรัลลาดพร้าวเซ็นทรัลบางนาดิเอ็มโพเรียมเดอะมอลล์บางกะปิแล้วก็บางพารากอน
เซ็นทรัลบางนา
ถ้ารถไม่ติดไปดีกว่า
ไปพารากอนเลย
ไปบางนาดีกว่า
อย่าเลยเออบางนาเหอะ
ไปมานานรถจะคือกลับมาก็ยังทัน คือแทนที่รถจะติดอยู่ตรงนี้
จริง
นี่ได้ข่าวอยู่ขอนแก่น
ค่ะ
เซ็นทรัลขอนแก่น
เซ็นทรัลขอนแก่นมีปะ
อย่าบอกว่าเซ็นทรัลขอนแก่นมีบอกพี่น้อง
ไม่มีค่ะ
ให้เราให้โอกาสนายแก้ตัว
เราให้โอกาสนายแก้ตัว
ลงด้วยนะ ลงด้วยนะอันนี้ลงด้วยนะเราก็เด็กเนอะ
เออ
ต้องแตง
จริงใจมาก จริงใจมาก
ก็คิดดูเมื่อคืนอยู่เวรผ่าผ่าไปให้เสร็จเสร็จ
คือทาเล็บในเวรแล้วคือผ่าอยู่ยังทาเล็บอยู่ไหมคะ
ไม่เลิกถ่ายดีกว่า
ลงด้วยนะ
ไม่เป็นไรพี่เพนเลิกถ่ายมีเป็นไทยอยู่
เป็นไงล่ะโดนเองอ่ะ
เป็นไงล่ะ เป็นไง
เออ
เขาไม่ได้ถ่ายแล้ว
อยากไปทาเล็บอยากไปทำเล็บเหมือนกันไม่ได้ไปเลย
อันนี้เป็นอันไหนดีวะ
ใส เพราะต้องไปถ่ายถ่ายทู
เปลือยเปลือย
เดี๋ยวรอ
ให้มันพัก
น้องแพนเค้กกำลังไปหาบัตรส่วนลดมาให้ดาราอยู่ค่ะ
หืม
พอดีมีญาติของพี่บกเขาทำอยู่ตรงเอ่อไฮวิลเลจ
อ๋อเหรออุ้ยแต่มันก็ต้องแพงอยู่แล้วแหละส่วนลด
เป็นร้านทำเล็บ แล้วว่าไปบัตรส่วนลดพิเศษสุด
อย่าอย่าลดเลยเอาฟรี
แพนเค้กบอกว่าเดี๋ยวไปหาบัตรให้ดาราก่อนว่า
จริงเหรอ
ดารา
เธอเป็นเด็กช่างพูดเหลือเกิน
บอกพี่หน่อยจะหาบัตรให้ดาราใครเหรอลูกดารา บอกพี่โบบอกโอเค
เธอเป็นเด็กช่างพูดเหลือเกิน
ไม่เอาซุปตา
แพนเค้กยังทำเรลิตี้เนาะอยู่บ้าน
เออโอ้โห
จริงเหรอ อ๋อบอกน่าจะทำ
ควรจะมากค่ะ
ดูมีเรื่อง
วันไหนดื้อหรืออะไรเขาก็แม่ก็จะโทรมาเราก็ต้องมีการขอประทานโทษนะคะอ้างอิงคนในครอบครัวถึงเล็กน้อย
เออ แล้วก็มีพี่ตีพี่มิว
ตลอดเวลา คนนี้คุยกับคนทุกคนเลย ยกเว้นไม่ได้คุยกับพี่โบไงเพราะว่าไม่สามารถทำเป็นพี่โบได้
ทำไมอ๋อเพราะว่าอยากคุยเป็นเสียงผู้ชายยังแบบ
ใช่ ก็บอกต้องให้พี่บกค่ะทำเป็นเสียง
ว่าเขาเขาคุยกับพี่โบบ่อยเขาคงจำเสียงพี่
จำได้
เขาจำเสียงได้ไงถ้าคนอื่นนี่ก็พอก้อมแก้มเขาก็จะถาม
โบได้
พี่ติ
ว่าถ่าคิดได้
น้องเทแบบซีแบบเราคุยกับพี่เทนธีรเดชอะไรเงี้ย
เออให้รู้มั่งอยากคุยกับใครล่ะ
อะไรอย่างงี้
อยู่หน้าอยู่หน้าห้อง
มีอยู่วันหนึ่งพี่บอกก็โทรไปแต่ว่ากำลังยุ่งยุ่งบอกเฮ้ยทำไงดีลูกอยากคุยกับคนนั้นคนนี้ แฟนก็บอกที่ฉันประชุมอยู่นะ
จริงเหรอ
คือแบบว่าแบบเอาไม่อยู่ไงบอกว่าบางทีก็เอาน้องแพนเค้กไม่อยู่น้องไปโทรไปหารือว่าทำยังไง
แรง
โอ้บ้านมีโฮ
เด็กเขาแรง
ตรงนี้แรงตรงนี้
สุดยอด
ลูกเขาแรง
เป็นเด็กที่มีความเป็นตัวของตัวเอง
น่ารักอะ
มากค่ะ
ตลกที่แบบคุณครูบอกว่าแบบน้องแพนเค้กคุย เพื่อนชวน ของเพื่อนเป็นคนชวนคุยเลยอะ
ทุกอย่างดีหมดเลยอ่ะเดี๋ยวโดนทำโทษด้วย
ระวังปัดไปโดนขาน้อง
ไม่โดนไม่โดนแกกรุงเทพไม่หนาวนะขอนแก่นหนาวมาก
ปัดไปปัดมาบัก
โคราชก็คงหนาว เตรียมเสื้อผ้าไปไม่ถูกเลย
เตรียมไปก็ดี
สรุปไปร้อน
เตรียมไปหลายๆแบบ
เฮ้ยแต่เตรียมไปนะเตรียม
ระวังนะ
ระวังนะ
ไปแล้ว
บายบาย
บายค่ะวันนี้ปีใหม่นะคะทุก
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปี
คน
ค่ะ
ใหม่ค่ะโบ
บ๊ายบาย
เจอกันปีหน้าค่ะ
ขับรถดีๆนะลูก